เผยตัวเลือกหลากสี Galaxy S ยี่สิบสี่ Series แบบหลากสี ทั้งแบบปกติและแบบ Online Exclusive ก่อนหน้านี้ได้มี render ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra สีดำและสีไทเทเนียม เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเลือกสีของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Series แบบครบทั้งหมด เผยออกมาจากทาง PhoneArena แล้วครับ โดยทาง PhoneArena ได้เผยถึงข้อมูลของ Ross Young ที่บอกว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ Series จะมีให้เลือกเป็นสีดำ เทา ม่วง และเหลืองสีที่เพิ่มเติมความหลากหลายให้กับ
ที่จะเป็น
Galaxy S ยี่สิบสี่ Galaxy S ยี่สิบสี่ Plus และ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ ซึ่งสีสีที่ว่านี้คาดว่าจะเป็นสีปกติที่มีให้เลือกทั่วไปครับ แต่ก็ยังมีอีก สาม สีที่จะเป็นสีแบบ Online Exclusive ผ่านทาง Samsung Online Store เท่านั้นครับ ที่มีทั้งสีส้ม สีฟ้า และสีเขียวอ่อน และหากข่าวลือเรื่องสีตัวเครื่องเป็นจริง สีที่ออกมาก็ไม่น่าจะต่างจากนี้เท่าไหร่ครับ ยกเว้นเพียง Galaxy S สี่ Ultra ที่จะได้เฉดสีของไทเทเนียมที่เข้ามาเพิ่มเติมเท่านั้นครับ ซึ่งคาดว่า Galaxy S สี่ Series จะเปิดตัวในวันที่ สิบแปด มกราคมปีหน้าครับ